เมนูวันนี้ไม่หรูครับ กับข้าวบ้านๆครับ ที่วันนี้ขอใจสายเนื้อครับกับเมนู
คั่วเนื้อใส่ต้นหอมผักชีลาว
รสชาติที่พาไปลิ้นย้อนกลับไปหาครัวปู่ย่าตายายครับ เครื่องไม่เยอะแต่อร่อยแบบไม่ต้องอธิบายแยะครับ มาดูวัตถุดิบครับ
เนื้อวัว
สี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับ สับพอละเอียดครับ
ผักชีต้นหอม
ห้าร้อย กรัมครับ เครื่องพร้อมจะลงกระทะแล้วครับ เดี๋ยวไปปรุงกันเลยครับ ติดเตาตั้งกระทะ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะสำหรับผัดพริกกระเทียมนะครับ พริกวันนี้ใช้พริกแห้ง ห้า เม็ด พริกแดงสด ห้า เม็ด กระเทียมไทย หนึ่งช้อนโต๊ะครับ โขลกพอหยาบครับ น้ำมันร้อนก็ ใส่พริกลงไปครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ เริ่มหอมก็เนื้อที่เราเตรียมไว้ครับ นำลงมาคั่วครับ เราก็จะคั่วเนื้อให้สุกเลยนะครับ ให้เนื้อเริ่มหอมแล้วก็ตึงตัว คั่วไปเรื่อยครับ ให้กลิ่นหอมลอยขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้เนื้อก็เริ่มตึงแล้วนะครับ เริ่มหอมแล้วครับ เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยก็หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับเผื่อท่านผู้ชมไม่ชอบหวานนะครับ จะใส่ผงนัวก็ใส่ได้นะครับ ตอนนี้ใส่ไปเลยครับ ชิมรสดูครับ ว่าขาดเหลืออะไรบ้าง ถ้าผ่านคือยิ้ม ถ้าไม่ผ่านก็คือเพิ่มเติมครับ ผ่านครับ กลมกล่อมแล้วครับ ผักที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ ก็ผัดผัดครับ ผัดพอผักเขาสลดนะครับคลุกเคล้าให้ทั่วถึง ก็เป็นอันว่า เมนูวันนี้จบแล้วนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมลอยมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไป จัดโต๊ะเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ กับเมนูวันนี้ คั่วเนื้อใส่ต้นหอมและผักชีลาวครับ สำหรับสายเนื้อนี่ห้ามพลาดนะครับ จบแล้วนะครับคั่วจบกลิ่นหอมมาเลยนะครับ จานนี่แหละครับคั่วเนื้อใส่ต้นหอมและผักชีลาว ก่อนลานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ